ปัญหาสำคัญของประเทศไทยอันดับต้นๆเลยทีเดียวครับผมรัฐบาลเกิดทุกยุคทุกสมัยพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดหลากหลายวิธีโดยเฉพาะวิธีการดำเนินการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวข้องยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นมาตรการสำคัญในการแก้ไขปัญหา จากการที่กับผมได้ติดตามสถานการณ์รัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแผนยุทธศาสตร์การป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ และกรอบงบประมาณถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านกว่าบาทในการแก้ไขปัญหาในช่วงปี หกสิบ หกสิบสี่ มีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ได้แก่กัญชายาบ้าไอเฮโรอีนพืชกระท่อมนอกจากนั้นยังถึงรวมประเภทต่างๆที่มีนำมาใช้ในทางที่ผิดเช่นยาแก้ไอ และส่วนผสมต่างๆโดยนำเป็นส่วนผสมหลักสี่คูณร้อย เป็นยาผสมเสพติดชนิดหนึ่งที่ส่วนผสมของน้ำต้มจากใบกระท่อมยาแก้ไอและตัวยาอื่นๆมีฤทธิ์ต่อประสาทสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหายาเสพติด แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนคนจากประชากรแค่ประมาณสองล้านคนก็ผมจึงขอตั้งคำถามท่านประธานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบสองประเด็นคือการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนงานด้านปราบปรามยาเสพติดในด้านสกัดยาเสพติดจากภายนอกประเทศ สำนักงานปปส.แต่งตั้งอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านแก้ไขปัญหายาเสพติดในประเทศจีนลาวกัมพูชาแต่ในประเทศมาเลเซียกลับไม่มีอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านแก้ปัญหายาเสพติดท่านประสงค์แก้ปัญหาต้นเหตุจากประเทศนำเข้ายาเสพติดแต่ปลายทางยาเสพติดมุ่งหน้าลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขายเอากำไรจำนวนมากโดยการส่งออกไปยังประเทศที่สองที่สามไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งการแก้ไขปัญหาในลักษณะนี้ย่อมไม่ประสบผลสำเร็จเพราะ ไม่สามารถตัดวงจรค้ายาเสพติดทั้งหมดได้สิ่งเหล่านี้สะท้อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ภาครัฐไม่ได้ให้ความสำคัญในการจัดการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบ สอง การแก้ การใช้อำนาจ พนักงานปปส.ในการดำเนินการผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งหกสองประกอบมาตราหนึ่งหกห้าโดย สรุปกฎหมายในหมวดดังกล่าวให้โอกาสผู้เสพผู้ติดยาเสพติดให้โอกาสได้รับปรับปรุงนิสัยรวมทั้งให้บำบัดรักษายาเท่าเทียมการแก้ไขปัญหายาเสพติดผู้เสพคือผู้ป่วยครับท่านคำถามคือบำบัดรักษาที่ไหน คือผู้เสพระดับกลุ่มที่ติดรุนแรงและมีอาการทางจิตอยู่ด้วยนำตัวไปเข้ารับการบำบัดรักษาศูนย์บำบัดยาเสพติดตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีมีอาการทางจิตที่รุนแรงและอาการทางจิตร่วมด้วยต้องรักษาอาการจิตเวชที่สงขลาหรือถอนพิษที่ธัญรัตน์ปัตตานีก่อนเรื่องนี้คือสะท้อนว่าภาครัฐทราบปัญหาและกำลังมีแนวทางแก้ไขปัญหาแต่ประชาชนในพื้นที่จะรอไม่ได้เขาทราบเพียงว่าจำนวนกนายขอคนนี้กำลังมีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดออกจากพื้นที่เมื่อใดเขาจะได้ ไม่เดือดร้อนนอกจากนี้พบว่ากลุ่มผู้ติดยาเสพติดและผู้ค้าอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยในทางแก้ไขปัญหายาเสพติดจะ เป็นพื้นที่ในสามจังหวัดภาคใต้หรือทางประเทศรัฐบาลจำเป็นต้องมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน มีกลไกในการเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ให้ไปสู่การปฏิบัติเหตุผลเป็นรูปธรรมจริงจังและมีความต่อเนื่องและมีการตรวจสอบในใช้งบประมาณและปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยความโปร่งใสเป็นต้นขอขอบคุณครับ
เชิญท่านสาเฮมูฮัมหมัด อันิดลุสครับ
เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสาเหตุมูฮัมหมัดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตห้าปัตตานีอำเภอยะหริ่งและมายอ หากพูดถึงปัญหายาเสพติดแล้ว ปัญหาสำคัญของประเทศไทยอันดับต้นๆเลยทีเดียวครับผมรัฐบาลเกิดทุกยุคทุกสมัยพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติดหลากหลายวิธีโดยเฉพาะวิธีการดำเนินการปราบปรามผู้กระทำผิดเกี่ยวข้องยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นมาตรการสำคัญในการแก้ไขปัญหาโดยภายใต้ บัญญัติแห่งกฎหมายได้กำหนดให้มีการแต่งตั้งเจ้าพนักงานปปส.ในฐานะผู้บังคับบัญชากฎหมายที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่จะทำให้ปัญหายาเสพติดลดลงและหมดสิ้นจากประเทศไป จากการที่กับผมได้ติดตามสถานการณ์รัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติแผนยุทธศาสตร์การป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ และกรอบงบประมาณถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านกว่าบาทในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีแม่ทัพภาคที่สี่เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมายาเสพติดไม่มีแนวโน้มดีขึ้นเลยการค้าและแพร่ระบาดของยาเสพติดในสามจังหวัดภาคใต้จากการรายงานสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าพบว่าในช่วงปี หกสิบ หกสี่ มีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ได้แก่กัญชายาบ้าไอเฮโรอีนพืชกระท่อมนอกจากนั้นยังถึงรวมประเภทต่างๆที่มีนำมาใช้ในทางที่ผิดเช่นยาแก้ไอ และส่วนผสมต่างๆโดยนำเป็นส่วนผสมหลักสี่คูณร้อย เป็นยาผสมเสพติดชนิดหนึ่งที่ส่วนผสมของน้ำต้มจากใบกระท่อม ยาแก้ไอและตัวยาอื่นๆมีฤทธิ์ต่อ ประสาททั้งนี้ด้วยยาหลักที่การค้าและ แพร่ระบาดมากที่สุดได้แก่พืชกระท่อมยาบ้าและยาแก้ไอ ปัญหาการค้าและการแพร่ระบาดยาเสพติดยังมีอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอย่าง ปฏิเสธไม่ได้เลยหากดูข้อมูลจากสถิติการจับกลุ่มยาเสพติดในปี หกสิบ หกสี่ มีการจับกลุ่มประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คดีอยู่ผู้ต้องหาจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเมื่อปีสามปีที่ผ่านมาอย่างหดหู่นอกจากนี้ผมขอการสำรวจของศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพบว่า สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหายาเสพติด แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนจากประชากรแค่ประมาณสองล้านคนหรือประ หรือประมาณร้อยละห้าของประชากรที่ ซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติและท่านประธานก็ผมจึงขอตั้งคำถามท่านประธานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบสองประเด็นคือการปราบปรามสกัดยาเสพติดในชายแดนประเทศมาเลเซียก็ การแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนงานด้านปราบปรามยาเสพติดในด้านสกัดยาเสพติดจากภายนอกประเทศสำนักงานปปส.แต่งตั้งอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านแก้ไขปัญหายาเสพติดในประเทศจีนลาวกัมพูชาแต่ในประเทศมาเลเซีย เพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียกลับไม่มีอัครราชทูตที่ปรึกษาด้านแก้ปัญหายาเสพติดสะท้อนมุมมองของรัฐในการแก้ไขปัญหายาเสพติดท่านประสงค์แก้ปัญหาต้นเหตุจากประเทศนำเข้ายาเสพติดแต่ปลายทางยาเสพติดมุ่งหน้าลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อค้าขายเอากำไรจำนวนมากโดยการส่งออกไปยังประเทศที่สองที่สามไม่ได้รับการแก้ไขซึ่งการแก้ไขปัญหาในลักษณะนี้ย่อมไม่ประสบผลสำเร็จเพราะ ไม่สามารถตัดวงจรค้ายาเสพติดทั้งหมดได้ท่านต้องต้องตัดอุปทานจากระบบแต่ไม่ได้ตัดอุปสงค์ออกจากการแก้ปัญหายาเสพติด สถานการณ์การค้ายาเสพติดจึงไม่ได้ลดลงตาม ตามที่ประชาชนต้องการสิ่งเหล่านี้สะท้อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ภาครัฐไม่ได้ให้ความสำคัญในการจัดการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบ สอง การแก้ การใช้อำนาจ พนักงานปปส.ในการดำเนินการต้องผู้ผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดตามประมวล ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราหนึ่งหกสองประกอบมาตราหนึ่งหกห้าโดย สรุปกฎหมายในหมวดดังกล่าวให้โอกาสผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดให้โอกาสได้รับปรับปรุงพฤตินิสัยรวมทั้งให้ ปรับการเข้าบำบัดรักษายา เท่าเทียมกับโดยไม่หวังให้เจ้าพนักงานปปส.นำผู้เสพผู้ติดเข้าสู่ระบบการดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนักการแก้ไขปัญหาผู้ติดยาเสพติดผู้เสพคือผู้ป่วยครับท่าน ตามเจตนารมณ์ประมวลกฎหมายยาเสพติดต้องนำผู้เสพผู้ติดเข้ารับบำบัดรักษาเพื่อปรับ นิสัยและการสามารถใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติโดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติดคำถามคือบำบัดรักษาที่ไหน จากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องยอมรับว่าปัญหายาเสพติดส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างมากคือผู้เสพระดับกลุ่มที่ติดรุนแรงและมีอาการทางจิตอยู่ด้วย แต่ปัญหานำ ตัวไปเข้ารับการบำบัดรักษาแน่นอนในทฤษฎีมี มีศูนย์บำบัดยาเสพติดตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำอำเภอ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีแต่ ผมทราบว่าจริงๆแล้ว มีอาการทางจิตที่รุนแรงและอาการทางจิตร่วมด้วยยังต้องข้อสรุปเลย ครับว่าต้องรักษาอาการจิตเวชที่สงขลาหรือถอนพิษที่ธัญรัตน์ปัตตานีก่อนเรื่องนี้คือสะท้อนความ ว่าภาครัฐทราบปัญหาและกำลังมีแนวทางแก้ไขปัญหาหนึ่ง สอง สามและสี่แต่ประชาชนในพื้นที่เขาไม่ทราบว่า จะรอไม่ได้เขาทราบเพียงว่าจำนวนกในขอคนนี้กำลังมีอาการทางจิต จากการใช้ยาเสพติดออกจากพื้นที่เมื่อใดเขาจะได้ ไม่เดือดร้อนรัฐจนกระบวนการ ครับผมอีกนิดหนึ่งครับท่านประธาน นอกจากนี้ พบว่ากลุ่มผู้ติดยาเสพติดและผู้ค้าอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ด้วยในทางแก้ไขปัญหายาเสพติดจะ เป็นพื้นที่ในสามจังหวัดภาคใต้หรือทางประเทศรัฐบาลจำเป็นต้องมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน มีกลไกในการเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ให้ไปสู่การปฏิบัติเหตุผลเป็นรูปธรรมจริงจังและมีความต่อเนื่องและมีการตรวจสอบในใช้งบประมาณและปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยความโปร่งใสเป็นต้นขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสองท่าน